การเดินทางเผยแพร่วัฒนธรรมไทยที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งใหม่ของนางรำ Bussaba Natasilp ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ นอกจากจะได้รำไทยให้เพื่อนๆชาวญี่ปุ่นชมแล้วนางรำก็ยังได้สอนเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นรำไทย
แล้ว
และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน รับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนญี่ปุ่นคุณตาคุณยายที่บ้านพักคนชรา
เยี่ยม
การเดินทางครั้งนี้พวกเราจะได้เห็นความเอื้อเฟื้อของนางรำตั้งใจและมีสปิริตในการทำงาน
ความ
ความรักและห่วงใยกันของพี่ๆน้องๆนางรำมารยาทในการเข้าพบผู้ใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่น ถึงพวกเราจะมารำแต่พวกเราก็ entertain ได้นะ ไม่ว่าพี่ๆชาวญี่ปุ่นจะขออะไรนางรำทำให้ได้หมด พี่โอและครูไผ่จะพานางรำไปเที่ยวที่ไหนบ้าง จะเหนื่อยเหมือนตอนทำงานไหมนะ จริงๆทำงานไม่เหนื่อยหรอกค่ะแต่เล่นเหนื่อย ติดตามการทำงานและท่องเที่ยวอันหนักหน่วงของนางรำ Bussaba Natasilp โดยเริ่มตั้งแต่คลิปนี้เลยนะคะ EP 1
สวัสดี
สวัสดี
วันนี้เปิดคลิปพี่โออยู่ไหน
อยู่เซ็นทรัลแกรนด์โอซาก้าค่ะอยู่โอซาก้า
อยู่โอซาก้า
ต้องขออภัยในความหน้าไม่ตื่น
มา
<laughs> มาพาเด็กๆมาแสดงโชว์ที่เกียวโต เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆจะมาสมทบค่ะพี่โอมาก่อนมาพักผ่อน
ไอ มาพักผ่อน
ครูไผ่ต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่โอยังไม่ตื่น ขออนุญาตตัดมาอีกวันเพื่อมาเจอนางรำเลยดีกว่า
วันนี้อยู่ไหนแล้ว
อยู่ไหนเอ่ย
อากาศดีเย็นสบาย ชมพูเป็นไงบ้างมาญี่ปุ่น อากาศดีเนาะ เย็นหนาวมาก ดูทำหน้า เดี๋ยวชมพูจะไปไหนเรา
Universal
โอเค มีใครไป Universal บ้าง
นี่ค่ะ นี่หมดเลย แม่ไม่ให้
ช้อปปิ้งจ้ะเบย่าเป็นไงอากาศดีไหม
ดีมากเลยค่ะ ลม
อามิรีนจำท่ารำได้ไหม บอกให้ซ้อมมาบนเครื่อง
ลืม มิลลี่บอกว่าลืมลองชุดไทยแล้วก็พอถึงญี่ปุ่นรีบลองเลย
ค่ะ เบย่าซ้อมรำมาบนเครื่องไหม หรือซ้อมกับพี่บันนี่เมื่อกี้นี้ อาจจะยังนะ มาทำอะไรก่อน
ยังจำไม่ได้เลยค่ะ
เซิงกระติบ ไม่ได้เอามาลำนะลูก ทำไมนักเรียนฉันดูสเปะสปะยังไงไม่รู้ พี่โอไปไหน วันนี้ไปเที่ยวไหน
ไปยูนิเวอร์แซล
Universal และใส่เสื้อ วูดี้ค่ะ มีงานหรือเปล่า
อยากเด่น
อยากเด่น อยากเด่นเนาะ
ถ้าใส่เหมือนเขาก็ไม่เด่น
อยากให้คนถาม
อยากให้คนทัก
อยากให้คนทักว่า เอ้ย วูดี้เปลี่ยนค่าย
เฮ้ยใส่เสื้อมาผิดหรือเปล่า
ตอนนี้นางรำที่เหลือรออยู่บนรถแล้วค่ะ เป็นอันว่านางรำ
ค่ะ
Bussaba Natasilp ครบทีมแล้วนะ วันนี้จะเป็นวันพักผ่อนของพวกเรานางรำจะถูกแบ่งออกเป็น2ทีมค่ะ
นาง
ทีมแรกจะไปเยือนแหล่งช้อปปิ้งชินไซบาชิ นั่นก็คือพี่เกรซ
นี้
พี่พอใจ พี่เกรซี่ พี่แพตตี้
พี่
และน้องมิลินค่ะส่วนอีกทีมจะไปเที่ยวสวนสนุก
ค่ะ
Universal Osaka ซึ่งก็จะมีพี่บันนี่
ค่ะ
พี่เบย่า น้องชมพู น้องมะลิ และน้องดอมค่ะอ๋อ
ค่ะ
รวมครูไผ่กับพี่โอด้วยนะ
ถุงผ้า
ถุงผ้าแปลมาจากไหน
ไกด์แจกค่ะพี่โอแจก
ไกด์จ้า
ทีม Universal มาถึงแล้วไปกันเลย
ไปเดิน
เออ ได้ยินใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
โอ้ อยากเล่นอ่ะ ก็ไม่กล้านะ
เย็น
น่ากลัวมากนะคะตรงนี้
อะไร
คู่นี้เกิดอะไรขึ้น
เราจะเล่นอะไรดีคะเด็ก เราไปเล่นกับสนุปปี้ไหมสนุปปี้เออโอเคโอเคพี่โอได้แค่สนุปปี้เนาะ
อ่ะสนุปปี้ก็ได้
หรือ
หนูเล่นมาริโอด้วยแล้วก็
อ๋อเล่นมาเลยอ๋อได้ได้ได้เราต้องซื้อได้เหรอแต่มันแพงนะพี่โอว่ามันแพงนะ งั้นเราไม่ต้องซื้อดีกว่า
<laughs> ทำไมเชื่อฟังพี่โอจังเลย มะลิวันนี้จะเล่นอะไรกับพี่โอคะ
สนุกปี้
สนุปปี
สนุปปี้กับพี่โอเหรอคะ
้
โอ้หน้าตาไม่น่าสนุปปี้นะ สนุปปี้เหรอ ชวนพี่โอเล่น Flying Dinosaur ไหม โอเคค่ะ พี่โอตามนั้นนะ สนุปปี้ หนาวเหรอคะ <laughs> ไม่น่าจะดีนะพี่ โอ้ยคือใคร โอ้ยเอ็นดูอ่ะ <laughs> หาเฮดวิกไม่ใช่เหรอ <laughs>
ไหนอ่ะ
หรือไม่ก็เราก็ต้องเข้าไปตรงแฮร์รี่พอตเตอร์
อย่า
ใช่ไหม
ไกลกว่าเนาะ
สวยมาก พี่โออยากได้เฮดวิกที่เกาะ บ่านะคะ ดูกันว่าวันนี้จะได้ไหม
เออ ดูเหมือนไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาหยุดดูในแถวแบบของแฮร์รี่ไง อันนี้มันเป็นร้านรวม
อ๋อเหรอเออจริง
ใช่มันเป็นร้านแรก
ป่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน
ทำไมนางรำกระจายตัวขนาดนี้ <laughs> นางรำหายหมดแล้ว
ที่ถ่ายไหมคะ
ตอนนี้คือกำลังหา อะไรทานอยู่ รอบนี้เรามารอบที่เท่าไหร่แล้วพี่โอ
น่าจะ7อะค่ะ
ฮะ
ไม่7ก็8อะ
โอเค พาเด็กๆมา
จะถามว่าเล่นครบไหมคือยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย
อาศัยช้อปปิ้งแล้วก็นั่งกิน ตอนนี้คือนางรำทั้งหมดกี่คนน่ะ <laughs> จำไม่ได้
นางรำ5รวมผู้ปกครองทั้งหมด15คน
นางรำ5ผู้ปกครองอีก รวม member ของเรา 15 คนอยู่ที่นี่
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ Universal ไม่รู้อยู่ไหนนะ ส่วนที่เหลือนะคะ เดินเล่นที่ชินไซบาชิกันนะคะ พี่โอ ทำอะไรอีกแล้ว น้องให้หมวกพี่โอนะคะ มันได้เหรอโอ รับไม่ได้อ่ะ เด็กใส่ให้เด็กใส่ดิ
อ้าวทำไมเด็กใส่แล้วน่ารักอ่ะ
เอ้ยเด็กใส่น่ารัก เออ
ทำไมผู้ใหญ่ใส่
ไม่ได้นะ
เราเอาไอ้นี่ไหม อะไรนะ
ลูกเยอะเหลือเกินพี่โอ
เอานี้ไหมลูก
ซอสมะเขือ จิ้มไหม
ตอนเมื่อก่อนไม่เอาหรอ งั้นโอเคให้
ซอสมะเขือเทศ
และตอนนี้พี่โอได้พาครูไผ่มาถึงโซน Nintendo World แล้วนะคะ ก่อนเข้ามีการต่อแถวกันนิดหน่อย ด้วยอากาศลมเย็นดีค่ะ แต่ว่าแดดแรงไปนิดนึง
เพิ่งกินมา เพิ่งกินมา อิ่มไหมล่ะ เราต้องทำอะไรบ้างกับที่นี่ งงมากค่ะ ทำอะไรคะ
มาเล่นอะไรก็ไม่รู้
น่ากลัวมากๆ อันนี้คัดมาแล้ว เล่นได้ทุกวัยแน่นอน Waiting time นานไหมคะ
1 ชั่วโมงค่ะ
เดินเข้ามา ไม่รู้อะไรเลย
แบบงงๆ
และอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ทางเข้าหน่อมแนมมาก
แต่มีคนโทรไปแล้วหนึ่ง
ฉันก็ต้องหวาดระแวง
ไหนอ่ะ
เห็นนั่นดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่กดอ่ะ
ช่วยกันทำงาน
เฮ้ย
ไหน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  ไหนไหนไหน
ตรงไหน ทำไมของโอได้อะ แล้วของฉันคืออะไรอ่ะ เขียวมั้งแดงทำไมอ่ะ
จะได้เห็นสองด้านนะ
รูปตรงนั้นสวย ว้าว
ไม่ก็คือถ้าเห็นสีแดงแล้วโอ้กดก็โอ้ กูไผ่ก็กดไม่ได้แล้วไง
อ๋อ เราช่วยกันเหรอ We are the team เหรอ
ใช่เราเป็นทีมเดียวกัน
น่ารักนะเอนโด ทำไมพุงเป็นอย่างนั้น โอ้ my god
โอ้โหนี่ขนาดลนยังแบบ
น่ากลัวมาก
ถอดแว่นก็ได้ เข้าใจไหมครูไผ่
โอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันสีเหลืองกับสีฟ้าให้ไฮบายบาย
อ๋อนี่โอ้โหเก็บสีแดงได้แล้วโหยังแบบชะลอลงอย่างนี้ด้วยนะ เสียวเสียว
พูดอะไร
โอ้ยเสียวจังเลย
เอ็นโดอ่ะ เฮ้ย
เนี่ยแค่นี้ยังเอ้ยแล้วเนี่ยเขาให้ลงแล้ว เก็บไข่ได้สีเดียวเอง ลงแล้วค่ะ
ว้าวไหนอ่ะลุยกี่เหรอ ดู เอ็นดูนี่ อ่ะพี่โอจุงลูก จุงลูก <laughs> สองข้าง จุงลูก เอ้ย รีวิวเครื่องเล่นกันดีกว่า รีวิวเครื่องเล่นเมื่อกี้เป็นไงคะ
สนุกค่ะ
สนุกเหรอคะเขาให้ทำอะไรบ้างคะ
กดไข่ค่ะ
กดพูดไข่ ไม่ได้กดเลย ไข่ก็กดไม่รู้เขาให้กดยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
หนูก็ไม่รู้หนูก็เลยกดตามที่ไฟมันขึ้นอ่ะ
จริง อ๋อก็มันขึ้น3 อันเลยไม่ใช่
ก็กด3 อัน
อ๋อเหรอไม่รู้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ความน่ากลัวเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
1
อันนี้เหมาะกับเราที่สุดเลย เทอร์กี้เล็กมีอะไรคะ อันนี้มัน เมลอน อร่อยไหม ลองดู
อันนี้
มันคล้ายๆเป็นแฟนต้าด้วยอ่ะ
เออใช่
อร่อยไหม เดี๋ยวกลับไปสอนรำ กลับไปสอนรำที่เมืองไทยโอเคนะ พาน้องกลับบ้านพาน้องกลับบ้าน พาน้องกลับบ้าน้
โอ ดีจะเอาไม่กล้า
ไม่กลับ
เขาบอกไม่ใจ
ไม่กลับ
ไม่
ครับ ต้องกลับไปช่วยสอนรำ กลับไปช่วยกันสอนรำ ไม่สอนด้วย กลับไปให้พี่ๆขยำหน่อยนะช่วยแม่ทำมาหากิน สอนรำขำๆจริง
หรอเออโอเคโอเค
แม่เองโอเคนะ ลูกรักของแม่ พูดตลอดทางใส่หัวอีกต่างหาก ทำไมเราหยิบตัวใส่หัวมาเหรอ หยิบตัวดื้อมาเหรอ
ใช่
ดื้อไหม ไม่ดื้อไม่ดื้อ
เออ
ไม่ดื้อกลับกรุงเทพนะ จริงจริง พูดจริงกลับกรุงเทพกันไม่กลับด้วย ทำไมดื้อจัง นะคะ
ชื่อให้เขา
อ่ะเดี๋ยวตั้งชื่อไทย ไม่เอาอีกชื่อไทย หนูดื้อจัง ดื้อแล้วหนึ่ง ดื้อแล้วหนึ่ง วันๆทะเลาะกับนกนะ โอเค
มาอวดพี่โอ
เป็นรถที่หนูคิดเองเลยเหรอ อ๋อ แต่อันนี้ทำเองเขียนว่าอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
ไหนอะขอดู โอ้เราสับ อยากกินอะครูกินได้ไหม
อันนี้คือเอาทำมาฝากโยเหรอ ทำไมเราตอบเร็วอะ เราตอบช้าๆสิ อันนี้มันเป็นรสอะไรอะคะหมูสับ
พี่โอลองสะพายสิ เดินสิ
ได้นะเธอ
หันมาสิ
ฉันแมทแหละ
มาตรงไหน
อันนี้ของพี่โอเนาะ
นี่คือ
ได้ไหมคะ
เมื่อกี้เห็นรูจมูก เนี่ยรูจมูก จะออกสู่สายตาประชาชน
วันพักผ่อนของนางรำจบไป EP หน้าเป็นวันทำงานวันแรกของนางรำนะคะ เริ่มวันด้วยบรรยากาศฝนโปรยปลาย เข้าพบผู้ใหญ่ของเมืองมุกโกะ แสดงรำไทยให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ชมก่อนเดินทางไปโรงเรียนญี่ปุ่น ร่วมพิธีเปิดและถ่ายภาพร่วมกัน มาถึงโรงเรียนประถมในญี่ปุ่นแล้ว ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ได้แสดงวัฒนธรรมไทยให้เพื่อนๆญี่ปุ่นได้ชม เรื่องความบันเทิงต้องยกให้นางรำของครูไผ่เลยนะ อย่าพลาด EP หน้านะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ